หน่วยการเรียนรู้เทคโนโลยีและการสื่อสารตอน ห้า สาระการเรียนรู้ย่อยทบทวนเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารสำหรับเด็ก
วิทยุใช้สื่อสารในการฟัง จดหมายนั้นไว้เขียนบอกความในใจ โทรศัพท์ไว้พูดคุยถึงกันได้ โทรทัศน์ให้ภาพใส เสียงชัดเจน ไว้ดูไว้ฟัง
สวัสดีค่ะเด็ก็ๆค่ะวันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีและการสื่อสารค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด กๆ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามาทบทวนเทคโนโลยีเครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ แล้วก็การใช้เทคโนโลยีสื่อสารสำหรับเด็กด้วยค่ะ
ค่ะเรามาดูนะคะเรามาดูรูปกันเลยนะคะนี่ค่ะอันนี้คือเทคโนโลยีสื่อสารในปัจจุบันของเรานะคะ
ไปดูเลยค่ะ ค่ะ
ค่ะเรามาเริ่มอันแรกนะคะนี่คือ นี่เลยอันนี้คือจดหมายนะคะค่ะจดหมายนะคะเด็กๆต้องให้ผู้ปกครองช่วยเหลือนะคะเพราะว่าจดหมายต้องระบุ
จดหมายค่ะ
ให้ชัดเจนนะคะระหว่างผู้รับนะคะเด็กๆแล้วก็ต้องติดสแตมป์แล้วก็เด็กๆต้องไปหยอดที่ตู้ไปรษณีย์นะคะแล้วก็จะมีบุรุษไปรษณีย์นะคะคอยส่งจดหมายให้เราค่ะเด็กๆ
ค่ะ อย่างที่สองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีวี คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือนะคะ อุปกรณ์ที่มีหน้าจอแสดงข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะคะ เด็กๆต้องจำกัดเวลาในการใช้นะคะ และต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลอยู่ใกล้ๆนะคะ เพราะถ้าเราใช้นานๆจะเกิดโทษมากกว่าประโยชน์นั่นเองค่ะเด็กๆ
ค่ะต่อไปนะคะคือนี่ค่ะวิทยุสื่อสารนะคะเด็กๆยังใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่าวิทยุสื่อสารเหมาะสำหรับเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆนะคะที่จำเป็นต้องใช้นะคะอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ตำรวจรปภหรือว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะเด็กๆการทำงานของวิทยุสื่อสารจะคล้ายกับโทรศัพท์นะคะเด็กๆคือใช้สื่อสารธุระต่างๆที่สำคัญค่ะ
ค่ะ สี่นะคะ วิทยุค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆใช้วิทยุในการฟังเพลงหรือว่าฟังเสียงต่างๆนะคะ เด็กๆควรฟังวิทยุด้วยเสียงที่พอดีพอดีนะคะ ไม่เปิดเสียงดังจนเกินไปนะคะ เพราะอาจจะสร้างความน่ารำคาญให้กับคนรอบๆข้างเรานะคะ และก็อาจจะเป็นผลเสียกับอวัยวะของเราก็คือหูนั่นเองค่ะเด็กๆ
ค่ะต่อไปนะคะคือโทรโข่งหรือว่าไมโครโฟนนะคะเด็กๆค่ะเมื่อเราใช้นะคะเราควรใช้เมื่อยังจำเป็นแล้วก็ ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ค่ะเด็กๆ
ค่ะ เครื่องมือสื่อสารเหล่านี้นะคะ เป็นเครื่องมือสื่อสารที่ใช้ในปัจจุบันแล้วก็สะดวกในการสื่อสารนะคะ ไม่ว่าเด็กๆจะสื่อสารด้วยเครื่องมือเทคโนโลยีหรือว่าจะเป็นการพูดจากันนะคะ
ค่ะ การพูดคุยกันนะคะ
เพื่อสื่อสารกันในชีวิตประจำวันเด็กๆควรจะใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะคะ
สุภาพนะคะ
มีหางเสียงนะคะ เด็กผู้ชายต้องพูดครับ
ครับเด็กผู้หญิงต้องพูดค่ะด้วยนะคะ
เด็กผู้หญิงต้องพูด ค่ะนะคะ และให้พูด
ค่ะเรา ถูกกาลเทศะด้วยนะคะเด็กๆค่ะ
ให้ ค่ะ
แล้วก็พูดเวลาพูดนะคะเด็กๆต้องพูดให้เหมาะสมกับสถานการณ์ด้วยนะคะเพื่อจะเป็นที่รักของผู้ใหญ่ค่ะเด็กๆ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหญิงขอฝากเด็กๆนะคะ ให้ใช้ เทคโนโลยีในการสื่อสารให้เหมาะสมกับเด็กๆนะคะ และก็ทบทวนตัวเลขนะคะ เป็นภาษาจ
ค่ะ อังี
นนะคะ
จีน
ที่คุณครูเคยสอนไว้นะคะ
เคยสอน
เลขหนึ่งถึงเลขห้าเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ
อี
อี เอ
เออ
ซาน
ซื่อ
ซื่อ อู เด็กๆทบทวนแล้วก็ท่องคำศัพท์นะคะ เลขหนึ่งถึงเลขห้าเป็นภาษาจีน ส่งมาใต้คลิป
วิดีโอของครูเลยนะคะ
วิดีโอนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
พวกเราเป็นเด็กยุคใหม่ รู้จักใช้เทคโนโลยี ทั้งกล้องคอมพิวเตอร์ทีวี ใช้ให้ดี ประหยัดให้เป็น พวกเราเป็นเด็กยุคใหม่ รู้จักใช้เทคโนโลยี ทั้งกล้องคอมพิวเตอร์ทีวี ใช้ให้ดี ประหยัดให้เป็น